ได้เปิดเบิ่งช่องพ่อนะ ก็แล้วบ่ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแม่ปิ๋มครับ สวัสดีครับ เสียงชัดเจนไหมครับ
พี่หมูเจ็ดเลยวะ เก่งครับ
ทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เสียงดนตรีขึ้นเมื่อคืน
เออ ที่จะไม่
อืมเมื่อคืน เอสเอสสวัสดีครับ
ไม่ก็ครึ่งเดียว
เชสเชสเออมาแล้วบัดนี้ โอ้บ่ได้ใส่โดนนี่ก็ได้เนาะ เชสเชสวัน เจ้างามราวันเปรียบปานนางฟ้า ย่านวาสนา บ่สมคู่ควรงามคำ เจ้าเป็นหงส์สูงทรงกว่า กาดำ มือใดปล่อยใจถลำ ย้านเจ้าทำให้อายช้ำใจ ย้านเด้ ย้านใจ เพมา เศรษฐีเงินถัง มาอ่อนพานางจากไป อ้ายเป็นคน ติดดินคือหัวคิงไข่ย้านเจ้าเอาไปตัดใบ ทิ่มไว้ บ่ปักลงดิน สวัสดีสองท่านนะครับ สวัสดีครับ มาเด้อมาเด้อสวัสดีสองท่านนะครับ
ตีไม่ออก
ที่อยู่ด้วยกันนะครับ
ดนตรีบ่ออก
หืม บอกว่า เสียงบอกว่า
เสียงมาแต่ดนตรีเสียงดนตรีไม่มา
เจ้างามลาวันเปรียบปานนางฟ้า ย่านวาสนา บอกผมคู่ควรงามคำ เจ้าเป็นหงส์ สูงทรงกว่า กาดำ มือใดปล่อยใจถลำ ย่านเจ้าทำให้อายช้ำใจ ย่านเด ย่านใจ เพมา เศรษฐีเงินพัง มาโอน นางจากไป อายเป็นคน ติดดินคือหัวกิ่งไข่ ย่านเจ้าเอาไป ตัดใบ ทิ่มไว้ บ่ปากลงดิน มามาซ้อมไว้เพียงพี่น้องมาแรงขายบัตรขายปีซอยลูกสาว สวัสดีหกท่านนะครับ สวัสดีครับ มามามา ซ้อมไว้ซ้อมไว้ เปิดหัวให้อัน สองแม่ลูก เสียงดนตรีออกบ่
โอ้ยยังมาเสียงดนตรีบ่ออกอยู่
อ้าว ดอกได้ดอกบ่พันน่ะ
เออ
โอ้ตายห่าเอาไม้ด้วยไหมไหม
<chuckles>
ไปแล้วมา ปิดไหมปิดไหม คนเข้ามาต่างหลายโอ้ยลองได้ดอกสู้กันฟังอยู่เดี๋ยวจะเพิ่ง ค้นหาไหม ค้นหาบลูทูธหน่อยไหมเดี๋ยวเปิดหน่อยไหม
กระบูอยู่แล้ว ปิดไมค์เปิดไมค์บ่
เออมันบ่เข้าเนาะ บ่เห็นบ่เออมาแล้วบ่เห็นบ่เคยลองได้ดอกมื้อนั้นตั้งสิเพลงหมด ใจยากตัว สวัสดีเจ็ดท่านนะครับ พอแล้วบ่มันเชื่อมต่อแล้วบ่เบิ่งบลูทูธด้วย
เชื่อมแล้ว เมื่อกี้นี่ก็เชื่อมแล้วจ้ะ
เชื่อมอยู่ สวัสดีแปดท่านนะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้หน่อยเด้อครับ นี่มันเข้าอยู่แต่พุ่นมันออกบ่ลุงขี้เมามาแล้วมาแล้วลุงขี้เมามาก่อนหมู่เลยสวัสดีครับ
ไปไหม
เข้าวะออกวะซ้อมไว้ครับลุงขี้เมาครับตั้งห้านไว้ถ่าสองแม่ลูกคุณมื้อแลง ผัวเขาเฮ้ยบ่ต้องให้ที่ใจน้องแหงมันใจเรื่องแฟนเพิ่นว่าแฟนได้บ่จะข่าวอย่าเมียเพ้อจึงเจอกันบ่สองเฮาอยากเว้าให้ไผฟังดีมากมากมากแต่บ่อยากจอบโลกจอบลอยบ่อยากเป็นน้อยผัวเขาอีกทีบ่ไหวถึงใจแล้วนี่โลดตัวบ่มีแต่ที่ที่เข้าไปสวัสดีสิบท่านครับดนตรีออกว่าบ่เนี่ย
บ่
เอา
ม่วนอยู่คือเก่า
ขอยืมกอดได้บ่สองนาทียึดกอดนาทีขอกอดนาทีอย่าขี้ทีหลายขอกอดนั่นนั่นนะเขาพอมีแห้งใจยังที่มันเก่าอยู่เบิ่ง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 เอาตั้งฟังไว้เดี๋ยวติดปรุงให้ไหม
ตั้งหันตั้งหัน
ตอนนี้กำลังขออนุญาตเด้อครับกำลังตั้งห้านไว้มันคือเก่าอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวมอนิเตอร์มันดังแห้งพออันนี้เข้าถ่ายทอดสดออกอากาศไลฟ์หนึ่งอันนี้ charging มันก็ถูกแล้วเสร็จไมโครโฟนก็ออกแล้ว
กอดแน่ตีขอกอดแน่ตีอย่าขี้ที
อ่า
กอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มต้นใหม่มันไม่เข้ามันไม่เข้าหมายถึงว่าเครื่องอื่นมันไม่ไป
ก็ยังว่างงอยู่นะ เข้าใจยากยากมันใหม่ๆนะ เดี๋ยวเบิ่ง
หัวเขาเอ้ยหักคือใจน้องแฮ อยากยืนควงแขนเตือนว่าแฟนได้บ่จักคราวอยากอยาก แลกเบอร์กันบ่สองเฮา แอบหักผัวเขา บ่ให้ใคร มักมักมังได้บ่อยากลักลอบจอบลอย บ่อยากเป็นน้อยสู้ผัวเขาก็ดี
ดอกรักดอกมาลาจะตนหาเด้อมื้อแลง <laughs> สองเพลงลุงสิมาว่า
มันบ่ไหว
ได้ครับได้ได้เด้อ
เหลือใจแล้วนี้ ได้อยู่ตีกับสิ่งที่จะขอไป แต่ตีขอกอดแต่ตีขี้ทีลา ขอกอดแน่นแน่นจากคราวพอมีแห้งใจ
แต่ว่ามันต่อถึกอยู่นะ ได้ครับได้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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อขออนุญาตตั้งฮ้านใหม่ก่อนเด้อ นี่มันก็โอเคแล้วนะ มามามาเดี๋ยวเช็คระบบใหม่ก่อนนะครับขออนุญาตเช็คระบบใหม่ก่อนเดี๋ยวดอกรักดอกมาลาสิ มาขึ้นฮ้านฟัง
โอ้ยอย่าเต้นอย่าเต้น
เดี๋ยวขออนุญาตเด้อครับเด้อสิบเอ็ดท่านนะครับขอประทานโทษประทานอภัยหลายๆอภัยมานี่ที่สมุทรสุสาครหลายๆ
ก่อนหน้านี้เขาก็ทำเอ่อนั่นนี่บอก ก่อนหน้านี้เขาก็อันดูเอาติ
แม่น กระบูตัวเสียงเพลงมันจังสิเข้า
กำลัง เตรียมทำ
หืม บ่ไปบ่ มันเป็นหยังวะ แต่วะ ก็ได้แล้วขอบคุณครับคุณโดมนะครับคุณวิรพลสวัสดีครับ เสียง <coughs> กำลังอัน ตั้งห้าน ร้อน สองเมียลูกมาเลี้ยง คุณวิรพล ติดต่อสายตรงสบหรอ
พอใส่ตรงรถ
เดี๋ยวก็อยากต่อสายตรงนะครับมาจากช่องใจจีใครจีมานขอบคุณครับ พี่ตะวันก็ขึ้นแล้วนะครับว่าไปยังครับ
ไปหาพี่ถาวรเลยค่ะ
ไป หาพี่ตะวันก็ได้ครับเดี๋ยวผม
อันซ้อมไว้ซื่อๆค่ะ
ตั้งตั้งต้องตั้งเวทีไปก่อนนะครับ
ซ้อมซ้อมเวทีไว้ก่อน
ออกมาก่อน คุณประยูรเยาวเรศสวัสดีครับ <coughs> ฮะ มาแล้ว งงกับเขาเหลือเกิน พี่เนียนชาแนลสวัสดีครับ สวัสดีครับได้ยินไหมครับ สวัสดีครับ เสียงมันตัดบีท สวัสดีครับ ฮะ ก็งงก็งงกับเขาเหลือเกินนะครับบลูทูธก็บ่ได้นะครับ เสียงดนตรีไม่ไปเลย
ลงได้ดอก
ร้องได้ดอกสามเพลงแล้ว ก่อนดอกเครื่องนี้แหละบูก็ได้ อุปกรณ์เสียงออกปัจจุบันก็ วี แปด นี่แหละไม่ได้ใส่โดน <laughs> ประทานอภัยเด้อผมพี่น้อง
โอ้ยมัน
บริวารสวัสดีครับ ได้ทักทายสวัสดีครับ เจโดโดนสวัสดีครับ น้องใช่
ฟังนี่บูม Music ไมค์มอนิเตอร์ เป็นอะไรนะ มันก็ออกมาทางเครื่องถือแล้วว่า ถือว่าเปิดไว้เต็มพิกัดแล้วนะ
โอเค อันนี้มึงดู ขออนุญาตนะครับขอโทษขออภัยเด้อครับ
เอาไว้นั่นออกไปนะที่ตั้ง
มือนี่ก็ได้ไว้ให้ค้นหากันเลย
กดเอาโลจะมันค้นหาทำไมล่ะที่มีแปดอยู่นะ ค้นหาเล่นอยู่
ซ้อมซ้อมซ้อมขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาวะ
มันออกมันจะได้ยินเหรอวะเปิดไว้เต็มเลย
บ่ได้ก็สิดึกเต็มอยู่ตั่ว
<laughs> ตอนแรกเลย
แต่สัญญาณมันออก รอรอตัว รอเทสรอ
มันอยู่อยู่คันรูสองรูสามรูนะ พอเพิ่มขึ้นมาเสียงไอยังได้ยินอยู่เลย
ยินแต่เดี๋ยวมันกูบ่ได้อยู่ไกลได้ยินเสียงไมค์ดูดีคือหยังแต่เสียงอันนี้มันคือบ่เข้าบลูทูธนี่
โอ้มันได้ยินสายนะแต่ว่ามันเครื่องดนตรีไม่ออกเนาะ ชาร์จแบตเฉยๆไม่เกี่ยวกัน ไลฟ์หนึ่งไลฟ์สองก็ไม่เกี่ยวกัน โคโนมี่ เอโคโนมี่
สิริโชติสวัสดีครับ ก็มันตั้งห้านไว้แต่ร้องเพลงมื้อแลงว่าซั่นเสียงบลูทูธบ่เข้าเสียงดนตรีบ่เข้า
อันนี้ไมค์ตัวนี้เต็มพิกัดเลยนั่นน่ะ
อันนี้มอนิเตอร์หมายถึงหูฟังนี้
นั่นน่ะหูแตกเลยนี่
อันนี้เสียง music อันนี้เสียงเพลงนี่อันนี้เสียงเอโคใส่ไหมบ่เกี่ยวใช้งานผ่านแล้วก็จั่งซี้บ่ขี้คร้านบ่บ่ต้องผ่านบลูทูธเอาบ่
เปิดใส่อันไมค์ได้บ่ไม่ต้องผ่าน วี แปด อะเครื่องมันนี่นะ
เห็นไหมเจ้าสิเอ่อกลางกันนี่บ่ร้องใส่กันนี่บ่
แม่น
เกียร์สปีกเกอร์
เดี๋ยวสติ๊กเกอร์หูฟังมันติ
ทั้งไมค์ทั้งหูฟังตั่วทั้งเว้าเด้ speak แปลว่าหยังหั้น
ไปว่าผู้หญิงคิดอย่างนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่นะคือบอก อาคือศาสตร์เลย ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับผมครับ